สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนรักยานยนต์2ล้ออย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่แกะกล่องหรือรถรุ่นคลาสสิกในตำนานเราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกรายละเอียด ทุกสมรรถนะและทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกของมอเตอร์ไซค์เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นประโยชน์ที่สุดก่อนการตัดสินใจเป็นเจ้าของ วันนี้เรามีรถสกูตเตอร์พรีเมียมแฟชั่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองอย่างมาก นั่นก็คือ Yamaha Grand Filano Hybrid ซึ่งเป็นรถที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ที่หรูหราทันสมัยผสานกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ไฮบริดที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม และวันนี้เราจะมาดูกันว่ารถรุ่นนี้มีความแกรนด์สมชื่อและคุ้มค่าแค่ไหนครับ เนื้อหาวิดีโอ Yamaha Grand Filano Hybrid เป็นรถออโตเมติกแฟชั่นพรีเมียมที่ Yamaha ภูมิใจนำเสนอ และเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมในตลาดประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามสง่างามเหนือกาลเวลาสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกที่ยังคงความทันสมัยเอาไว้ได้อย่างลงตัว เมื่อมองดูครั้งแรกจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมในทุกรายละเอียด ตั้งแต่ไฟหน้า Full LED ดีไซน์ใหม่ที่มีความหรูหรามากขึ้นพร้อมไฟ DRL หรือ Daytime Running Light แบบ Diamond Cut ที่ทำให้รถดูมีมิติและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนไฟท้ายและไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ Full LED ดีไซน์ใหม่เช่นกันทำให้ท้ายรถดูโฉบเฉี่ยวและพรีเมียมไม่แพ้ด้านหน้าเลยครับ สิ่งที่ทำให้ Grand Filano Hybrid แตกต่างและน่าสนใจอย่างยิ่งคือหัวใจสำคัญของตัวรถ นั่นก็คือเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid Blue Core Hybrid ขนาด 125 cc เป็นเครื่องยนต์ที่มีเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยในการออกตัวได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ระบบไฮบริดจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในการช่วยเสริมกำลังในช่วงออกตัว และในช่วงที่ต้องการอัตราเร่งทำให้การขับขี่ในเมืองที่ต้องมีการเร่งและเบรกบ่อยๆ เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้เครื่องยนต์ Blue Core เองก็ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว เมื่อผสานกับระบบไฮบริดจึงทำให้อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ในระดับที่น่าทึ่งมากๆ ซึ่งจากการทดสอบและรีวิวต่างๆ มีผู้ใช้งานบางรายสามารถทำตัวเลขความประหยัดได้ถึง 60-70 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกในคลาสนี้ และด้วยความประหยัดนี้เองที่ทำให้ Grand Filano Hybrid ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทยได้เป็นอย่างดี ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันได้มาก นอกจากเรื่องของดีไซน์และความประหยัดแล้ว ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้าม รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital LCD และจอสี TFT ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นข้อมูลสำคัญของรถได้อย่างชัดเจนและครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็วมาตรวัดระยะทางอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันและมาตรวัดแบตเตอรี่ไฮบริดที่สำคัญคือรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบ y-connect ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อข้อมูลรถเข้ากับสมาร์ทโฟนของผู้ขับขี่ทำให้สามารถรับรู้สถานะต่างๆของรถได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนการเข้ารับบริการ แจ้งเตือนน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งการแจ้งเตือนสายเข้า ข้อความต่างๆบนหน้าจอรถทำให้ไม่พลาดทุกการติดต่อในขณะขับขี่ นับเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานได้อย่างแท้จริงครับ สำหรับความสะดวกสบายอื่น ๆ ที่ยามาฮ่าใส่มาให้อย่างครบครัน ก็มีตั้งแต่ช่องเก็บของด้านหน้าพร้อมช่องต่อไฟสำรองสำหรับชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในยุคปัจจุบันนี้ ใต้เบาะนั่งมีขนาดใหญ่ถึง 27 ลิตร ซึ่งถือว่ากว้างขวางมากสามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบและสัมภาระส่วนตัวได้อย่างสบายๆทำให้การเดินทางในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวในระยะใกล้เป็นเรื่องง่ายขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องการขนสัมภาระอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีฝาเปิดถังน้ำมันที่ด้านหน้าตัวรถทำให้การเติมน้ำมันสะดวกสบายไม่ต้องลงจากรถและไม่ต้องเปิดเบาะให้ยุ่งยากเหมือนรถสกูตเตอร์ทั่วไป ถือเป็นจุดเล็กๆ น้อยๆ ที่ยามาฮ่าออกแบบมาโดยคำนึงถึงการใช้งานจริงของผู้บริโภคเป็นหลัก ในด้านของความปลอดภัย Grand Filano Hybrid ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันรุ่นท็อปอย่างรุ่น ABS เวอร์ชันมาพร้อมกับระบบเบรกป้องกันล้อล็อก Anti Lock Braking System หรือ ABS ที่ล้อหน้า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยที่สำคัญมากในการขับขี่บนท้องถนน โดยเฉพาะเมื่อต้องเบรกกระทันหันบนพื้นผิวที่ลื่น ระบบ ABS จะช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมทิศทางรถได้ดียิ่งขึ้น ลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างมาก ส่วนในรุ่น Standard จะมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ UBS หรือ Unified Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและล้อหลังให้มีความสมดุล ทำให้การเบรกมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นกัน ทั้งสองรุ่นใช้ดิสเบรกที่ล้อหน้า และดรัมเบรกที่ล้อหลังส่วนล้อเป็นล้อแม็กขนาด 12 นิ้วรัดด้วยยางแบบไม่มียางในทำให้มีความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นยูนิตสวิงพร้อมโช้คอัพเดี่ยวซึ่งให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและซับแรงกระแทกจากพื้นผิวถนนที่ไม่เรียบได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้การขับขี่ในเมืองที่มีสภาพการจราจรหนาแน่นและมีลูกระนาดเยอะๆเป็นไปอย่างสบายไม่เมื่อยล้าจนเกินไปความสูงจากพื้นถึงเบาะนั่งอยู่ที่ 790 มิลลิเมตรซึ่งถือเป็นความสูงมาตรฐานที่ผู้ขับขี่ส่วนใหญ่สามารถวางเท้าลงพื้นได้อย่างมั่นคงทำให้การควบคุมรถขณะจอดหรือขณะเข็นทำได้ง่าย สำหรับสีสันของ Grand Filano Hybrid ในรุ่นล่าสุดก็ได้รับการออกแบบมาให้มีความคลาสซี่และมีสไตล์มากขึ้นมีหลากหลายเฉดสีให้เลือกตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นสีโทนสุภาพที่ดูหรูหรา หรือสีสันสดใสที่บ่งบอกความเป็นแฟชั่นนิสต้า ก็มีให้เลือกอย่างครบครัน ซึ่งแต่ละสีก็จะมีรายละเอียดการตกแต่งที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยตามรุ่นย่อยทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกที่หลากหลายในการบ่งบอกความเป็นตัวตนผ่านรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้ และสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องของราคา Yamaha Grand Filano Hybrid มีราคาเริ่มต้นที่น่าสนใจมากซึ่งราคาอาจมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยตามช่วงเวลาและโปรโมชั่นของแต่ละร้านผู้จำหน่าย แต่โดยภาพรวมแล้วราคาของ Grand Filano Hybrid ในประเทศไทยจะแบ่งออกเป็นรุ่นหลักๆ คือรุ่น Standard Version และรุ่น ABS Version สำหรับรุ่น Standard Version ซึ่งมีราคาแนะนำโดยประมาณเริ่มต้นที่ 64,700 บาทในรุ่นปี 2024 เป็นต้นไป โดยราคานี้เป็นราคาที่ยังไม่รวมค่าจดทะเบียนและพอ รอเรือ บอ แต่ก็เป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับรถออโตเมติกที่มีดีไซน์พรีเมียมและมาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดที่ให้ความประหยัดน้ำมันได้อย่างน่าประทับใจ ส่วนรุ่น ABS Version ซึ่งเป็นรุ่นท็อปที่มีระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้าจะมีราคาแนะนำโดยประมาณเริ่มต้นที่ 69,200 บาทในรุ่นปี 2024 ซึ่งราคาที่เพิ่มขึ้นมานั้นก็แลกมาด้วยความปลอดภัยที่เหนือกว่าด้วยระบบ ABS รวมถึงฟังก์ชัน Smart Key System หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะที่ช่วยให้การล็อกและสตาร์ทรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นทำให้รถดูมีความหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ นอกจากนี้ Yamaha มักจะมีรุ่นพิเศษหรือ Special Edition ออกมาเป็นระยะระยะซึ่งจะมีสีสันและการตกแต่งที่แตกต่างออกไป รวมถึงอาจมีการอัปเกรดอุปกรณ์บางอย่าง เช่นโช้คอัพหลังซึ่งราคาก็จะสูงขึ้นไปตามความพิเศษของรุ่นนั้นๆ อย่างรุ่น Special Edition ในปี 2024 มีราคาแนะนำอยู่ที่ 77,900 บาท ซึ่งก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความพรีเมียมและแตกต่างไปอีกขั้น โดยสรุปแล้ว Yamaha Grand Filano Hybrid เป็นรถที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ที่สวยงามหรูหราเหนือกาลเวลา ผสานกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid ที่ให้ทั้งสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและความประหยัดน้ำมันที่เป็นเลิศ พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันและระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันสำหรับการเดินทางในเมือง หรือการออกทริปใกล้ๆ Grand Filano Hybrid ก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่แกรนด์และคุ้มค่าสำหรับทุกคนครับ ถ้าหากท่านใดสนใจที่จะเป็นเจ้าของ Yamaha Grand Filano Hybrid ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ ได้ที่ร้านผู้จำหน่าย Yamaha ทั่วประเทศ หรือลองเข้าไปดูข้อมูลและรายละเอียดสเปคของรถแต่ละรุ่นย่อยได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Yamaha ประเทศไทย เพื่อเปรียบเทียบและเลือกรุ่นที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์และงบประมาณของท่านที่สุดครับ สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่กำลังมองหารถออโตเมติกพรีเมียมที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ ความประหยัดและเทคโนโลยี Grand Filano Hybrid ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับ อย่าลืมไปทดลองขับขี่ด้วยตัวเอง เพื่อสัมผัสกับความแกรนด์ที่แท้จริงของรถรุ่นนี้ครับ ปิดท้ายวิดีโอ และนี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เกี่ยวกับ Yamaha Grand Filano Hybrid หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวใหม่ๆในโลกของยานยนต์2ล้อ ที่เราจะนำมาเสนอเป็นประจำนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ